อ่ะนะครับแปดที่หนึ่งนะครับ เราเต้นสไตล์ช้าๆนะครับก้าวเท้าขวาไปด้านข้างนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าและหกครับชาเซ่ห้าและหกเจ็ดถอยครับเจ็ด แปดอ่ะดูการทำเจ็ดแปดนะครับถอยเจ็ด แปดเจ็ดนะครับเจ็ด จิกปลายเท้าครับจิกปลายเท้าเปิดส้นนะครับห้ามเปิดปลายเท้านะครับแปดครับ เปิดส้นเท้าขวาโอเคครับแปดที่หนึ่งนะครับสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าและหก เจ็ด แปดโอเคกำลังหันนะครับ หกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าและหกเจ็ด แปดเยี่ยมมากอ่ะทางแอโรบิกครับฝั่งแอโรบิกครับ หกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าและหกเจ็ดแปดเยี่ยมมากฝั่งนี้ครับ จะได้เห็นครบทุกด้านนะครับ หกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าและหกเจ็ดแปด โอเคด้านนี้นะครับ จากด้านหน้าอีกทีนึงนะครับหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าและหกเจ็ดแปดผ่านไหมครับ อ่านะครับแปดที่สองแล้วนะครับตอนนี้เท้าขวาเราอยู่ด้านหลังเราจะ forward lock ไปด้านหน้านะครับดูด้านข้างก่อนนะครับ หนึ่งและสอง สามและสี่ตอนที่เราก้าวน้ำหนักอยู่ที่ปลายเท้านะครับอ่าขวาขึ้นหน้านะครับหนึ่งและสอง สามและสี่ ด้านข้างครับ ขวาอยู่หลังนะครับเราจะแปดที่สอง forward lock นะครับขวานำหน้าก่อนนะครับสาม สี่ หนึ่งและสอง สามและสี่ ฝั่งในบางครับ forward lock นะครับ สาม สี่ หนึ่งและสอง สามและสี่เยี่ยมมากครับฝั่งนี้ครับ ซี บี ดี ขวาอยู่หลังนะครับสาม สี่ หนึ่งและสอง สามและสี่ ด้านหน้าครับ แปดที่หนึ่งถึงแปดที่สองครึ่งทางนะครับ แปดที่หนึ่งครับสาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าและหก เจ็ด แปด สองและสอง สามและสี่ อย่างนี้นะครับ เราเต้นสไตล์ช้าๆนะครับสะโพกใช้เยอะนะครับสาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าและหก เจ็ด แปด สองและสอง สามและสี่เยี่ยมมากครับฝั่งในบางครับ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าและหก เจ็ด แปด สองและสอง สามและสี่โอเค ซี บี ดี ครับ หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และหก เจ็ด แปด สอง และสอง สาม และสี่ เยี่ยมมากครับ ฝั่งนี้ครับ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และหก เจ็ด forward lock มาครับ หนึ่ง และสอง สาม และสี่ เยี่ยมมากครับ อ่ะ ถอยหลังนิดนึงนะครับ ห้า และหก อ่ะ ตอนนี้หลังจากที่หนู forward lock มานะครับ หนึ่ง และสอง สาม และสี่ ห้า และหก นะครับ ใช้สไตล์แซมบ้าเข้ามาแทรกนะครับ ห้า และหก เจ็ด และแปด อ่ะ หนูก้าวขวานะครับ ผ่านเท้าซ้ายมาเล็กน้อยนะครับ ห้า ย่อตัวลงเล็กน้อยครับ ห้า และหก เจ็ด และแปด อีกทีครับ ห้า และหก เจ็ด และแปด โอเค สองแปดครับ ด้านนี้นะครับ หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และหก เจ็ด แปด สอง และสอง สาม และสี่ ห้า และหก เจ็ด และแปด ฝั่งนี้ครับ ครึ่งทางแล้วครับ หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และหก เจ็ด แปด สอง และสอง สาม และสี่ ห้า และหก เจ็ด และแปด เยี่ยมมากฝั่งในบาร์ครับ หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และหก เจ็ด แปด สอง และสอง สาม และสี่ ห้า และหก เจ็ด และแปด โอเค ฝั่ง ซี บี ดี ครึ่งทางแล้วนะครับ หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และหก เจ็ด แปด สอง และสอง สาม และสี่ ห้า และหก เจ็ด และแปด โอเค หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และหก เจ็ด แปด สอง และสอง สาม และสี่ ห้า และหก เจ็ด และแปด โอเค อ่ะ ถอยหลังเล็กน้อยครับ ตอนนี้หนูยืนอยู่ที่เท้าซ้ายนะครับ ห้า และหก เจ็ด และแปด ต่อไปเราจะเปลี่ยนทิศจากด้านหน้าตรงไปด้านขวามือนะครับ ก้าวขวาผ่านเท้าซ้ายครับ หนึ่ง การก้าวขวาปลายเท้าขวาชี้ไปขวานะครับ อย่าชี้ไปหน้าตรงนะครับ เท้าซ้ายติดมานะครับ อ่ะ ถอยอีกทีนะครับ ขวาข้ามซ้าย หนึ่ง ถอย สอง ชัดเซ่มา สาม และสี่ โอเค ค้างไว้หน่อยก่อนนะครับ ห้า และหก เจ็ด และแปด ก้าวขวาครับ แปดที่สาม หนึ่ง สอง สาม และสี่ โอเค ตอนนี้หนูยืนดีที่เท้าซ้ายนะครับ ซ้ายพอยเท้าไปเท้านะครับ ก้าวซ้ายผ่านขวาครับ ย่อเล็กน้อยนะครับ ห้า หกแล้วเปลี่ยนเท้ามาครับเจ็ด แปดโอเคขออีกทีนะครับแปดที่ สามนะครับ ขวาข้ามซ้าย หนึ่งสองสามและสี่ก้าวซ้ายไปครับห้าหกเจ็ดแปด โอเค สามแปดครับ เกือบจบแล้วนะครับสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าและหกเจ็ดแปดสองและสองสามและสี่ห้าและหกเจ็ดก้าวขวาครับหนึ่งสองสามและสี่ห้าหกเจ็ดแปดเยี่ยมมากอ่ะฝั่งนี้นะครับ สาระสองโอเคนะครับ หกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าและหกเจ็ดแปดสองและสองสามและสี่ห้าและหกเจ็ดและแปดสามสองสามและสี่ห้าหกเจ็ดแปดเยี่ยมมากอ่ะฝั่งนี้บ้างครับ หกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าและหกเจ็ดแปดสองและสองสามและสี่ห้าและหกเจ็ดและแปดสามสองสามและสี่ห้าหกเจ็ดแปด ซี บี ที หกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าและหกเจ็ดแปดสองและสองสามและสี่ห้าและหกเจ็ดและแปดหนึ่งสองสามและสี่ห้าหกเจ็ดแปดเยี่ยมมากอ่ะฝั่งด้านนี้นะครับ หกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าและหกเจ็ดแปดหนึ่งและสองสามและสี่ห้าและหกเจ็ดและแปดหนึ่งสองสามและสี่ห้าหกเจ็ดนิ่งครับโอเคตอนนี้หนูยืนที่เท้า ขวาพอยเท้าซ้ายนะครับเราจะเป็นจะต้องใช้เท้าซ้ายต่อไปนะครับเราจะเป้าหมายเราคือกลับหลังหันนะครับบางทีเขาเรียก spot turn นะครับ ก้าวซ้ายผ่านเท้าขวาไปตรงๆครับ หนึ่งเปิดส้นเท้าขวาไว้นะครับกลับตัวมาครับด้านขวามือสอง forward lock ไปครับสามและสี่สามและสี่โอเคขออีกทีนะครับ ตอนนี้ยืนอยู่ที่เท้าขวาพอยเท้าซ้ายนะครับเราจะเชื่อมไปที่แปดที่สี่นะครับเป็น spot turn กลับหลังหันนะครับสามสี่ หนึ่งสองสามและสี่ยืนอยู่ที่เท้า ซ้ายนะครับต่อไปเราจะนับห้าและหกและเจ็ดแปด ห้าและหกและเจ็ดแปดอ้าว เราจะพอยเท้าขวาก่อนนะครับพอยเท้าขวามาหนึ่งครั้งนะครับ ห้าแล้วรีบและมาซ้ายและหกและเจ็ดแล้วตบมือแปด โอเคมาทางนี้นะครับแปดที่สาม ยินดีที่เท้าซ้ายนะครับเรา spot turn แล้วเชื่อมไปสู่แปดที่สี่ตอนจบนะครับสามสี่หนึ่งสองสามและสี่พอยครับห้าและหกและเจ็ดแปดโอเค สี่แปดติดกันครับ หกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่เยี่ยมมากห้าและหกเจ็ดแปดสองและสองสามและสี่ห้าและหกเจ็ดและแปดหนึ่งสองสามและสี่ห้าหกเจ็ด หนึ่งสองสามและสี่ห้าและหกและเจ็ด โอเคเยี่ยมมากครับต่อไปเราจะเริ่มฝั่งนี้นะครับ ฝั่งซ้ายมือเรานะครับแล้วก็ลดมือลงนะครับเริ่มแปดที่หนึ่งนะครับสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าและหกเจ็ดแปดสองและสองสามและสี่ห้าและหกเจ็ดและแปดหนึ่งสองสามและสี่ห้าหกเจ็ดกับหลังหันครับหนึ่งสองสามพอยห้าและหกและเจ็ด โอเคฝั่งได้บ้างต่อกันเนื่องกันนะครับหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าและหกเจ็ดแปดสองและสองสามและสี่ห้าและหกเจ็ดและแปดหนึ่งสองสามและสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามและสี่ห้าและหกและเจ็ดแปดห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าและหกเจ็ดแปดสองและสองสามและสี่ห้าและหกเจ็ดและแปดหนึ่งสองสามชิดสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามและสี่ห้าและหกและเจ็ดแปดโอเคเยี่ยมมากขอบคุณครับ